คนวันเสาร์ไม่เอาไอ้พวกเผด็จการมุ่งแต่ทำรัฐประหารใจมันตามจนเหลือทนอดกลั้นต้องออกไปไล่พวกมันทำคนไทยนั้นต้องน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงฟ้าปวงรู้หรือเปล่าทิ้งเกี่ยวขาดไทยแล้วออกอย่างก้าวช่วยกันหนุ่มสาวเพื่อประชาธิปไตย คงไม่มีอะไรให้ทำหรืออย่างไรทำเมืองไทยให้ถอยหลัง นึกว่าตัวเป็นนายตายแล้วมันก็ไพร่เหมือนกันยังจำได้ไหม เมื่อครั้งเป็นไพร่เป็นสุขแค่ไหนมีรอยยิ้มด้วยกันพอทำรัฐประหารผู้คนสาปแช่งโปรดอย่าดูแคลนประชาชน มาเฝ้าระวังพวกรัฐประหารอย่าให้พวกมันเข้ามาย่ำยี ชีวิตคนเรามาถึงตอนนี้ คงไม่ให้ใครเอาไปได้ฟรีขอบคุณสุดซึ้งขอบคุณน้องพี่ด้วยกันวันนี้เพื่อไทยที่ยั่งยืน
คนวันเสาร์ไม่เอาเผด็จการ
คนวันเสาร์ไม่เอาไอ้พวกเผด็จการมุ่งแต่ทำรัฐประหารใจมันตามจนเหลือทนอดกลั้นต้องออกไปไล่พวกมันทำคนไทยนั้นต้องน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงฟ้าปวงรู้หรือเปล่าทิ้งเกี่ยวขาดไทยแล้วออกอย่างก้าวช่วยกันหนุ่มสาวเพื่อประชาธิปไตย คงไม่มีอะไรให้ทำหรืออย่างไรทำเมืองไทยให้ถอย หลัง นึกว่าตัวเป็นนายตายแล้วมันก็ไพร่เหมือนกันยังจำได้ไหม เมื่อครั้งเป็นไพร่เป็นสุขแค่ไหนมีรอยยิ้มด้วยกันพอทำรัฐประหารผู้คนสาปแช่งโปรดอย่าดูแคลนประชาชน มาเฝ้าระวังพวกรัฐประหารอย่าให้พวกมันเข้ามาย่ำยี ชีวิตคนเรามาถึงตอนนี้ คงไม่ให้ใครเอาไปได้ฟรีขอบคุณสุดซึ้งขอบคุณน้องพี่ร่วมกันวันนี้เพื่อไทยที่ยั่งยืน
เอาอีกไหม เอาโอ้โหเนี่ยผมก็อยากเอามานานแล้ว มาถึงวงเวียนใหญ่ก็ต้องเอาอีกเพลงนึง แน่ ก็ จ้าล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 า ลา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 
คนวันเสาร์พวกเราไม่ทิ้งกัน ที่ผูกพันทุกวันมีแต่ให้ หากว่าใครเดือดร้อนกายและใจ เราจะคลายทุกนั้นให้เลือนราง
ลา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 
เมื่อก่อนนั้นพวกเราเคยช่วยกัน รวมพลังต่อต้านพวกอำมาตย์ติดมันคงทุกคนมาเพื่อชาติถึงวันนี้พวกเรายังสู้อยู่ วันเสาร์พวกเราจะช่วยกัน สร้างพลังสังคมให้เป็นไทยดาวดวงน้อยหลายดวงมีหัวใจ ประชาชนคนไทยต้องมีสุข โอ้เพื่อนเอ๋ยอยู่ในสายลม ในยามนี้มีสุขหรือทุกข์ใจ จะอยู่หนตำบลแห่งหนใดโปรดจงรู้ว่าฉันคิดถึง
ใจ แดนสวรรค์ โลกสร้างสรรค์มาเป็นบ้านเรา ท้องฟ้าลำธารภูเขา ชีวิตเราสุขเคล้าคลอกัน เสียงเพลงขับกล่อมจิตใจ ฝากลงไปเป็นสายสัมพันธ์ ผูกพันกันชั่วนิรันดร์ อยู่สุขสันต์ สวรรค์บ้านเรา
ลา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  ลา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  ลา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  ขอบคุณมากเลยครับที่ได้มาร้อง หลายคนคงนึกว่านักร้อง อัลบั้มออกใหม่จากที่ไหน ค่ายไหนส่งมา ส่งตรงมาจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครครับ นักร้องหน้าใหม่นะครับเพิ่งออกจากคุกมาได้2 เดือนครับ นักโทษ มาตรา112หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ ออกมาแล้วก็ต้องเตรียมร้องเพลงนะครับเพราะว่าถ้าเป็นนักโทษคดีอื่นเนี่ยออกมาจะเศร้าหมอง ต้องอยู่เงียบๆกลัวสังคมไม่ยอมรับ ท่านทราบไหมครับตั้งแต่ผมออกจากคุกมา2 เดือนไม่เคยว่างเลย มีคนจองงานไปถึงวันลอยกระทงแล้ว มีงานเดินสายปราศัยร้องเพลงมากมาย เหมือนซุปตาเลย ผมเลยคิดว่าโอ้ยติดคุกแล้วมันดังอย่างนี้ แม่งติดไปนานแล้ว ใช่ไหม โดยเฉพาะมาตรา112เนี่ยบางคนไม่กล้าพูด112ไม่กล้าพูดกลัว อะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ต้องกลัวครับ นักโทษ112หน้าตาดีทุกคน ผมไม่ได้มาคนเดียวครับยังมีอาจารย์สุรชัยด่านวัฒนานุสรณ์ คุณสมยศพฤกษาเกษมสุข คุณหนุ่มแดงนนท์ ธันทวุฒิทวีวโรดมกุล คุณวันชัยแซ่ตัน คุณเสถียรรัตนวงศ์ คุณยุทธภูมิมาศนอก คนที่ผมเอ่ยชื่อเหล่านี้ล้วนเป็นนักโทษ112ทุกคนที่เราจะต้องจดจำไว้เป็นประวัติศาสตร์ครับ ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ประชาชนเดินดินกินข้าวแกงเสือกไปติดคุก112ได้ มันเป็นไปไม่ได้เลย ว่าโลกนี้คนเดินดินกินข้าวแกงเนี่ยไปติดคุกด้วยคดีนี้ ผมก็เลยอยากจะบอกว่า เป็นเพราะประเทศนี้มันไม่ใช่ประชาธิปไตย นะเพราะนั้นการติดคุก112เป็นเกียรติประวัติ ใครได้ติดคุกอันนี้จะจำไปชั่วลูกชั่วหลาน อีกไม่กี่ปีข้างหน้าคนติดคุก112จะเป็นวีรบุรุษทุกคน แต่พ่อแม่พี่น้องไม่ต้องรีบแย่งกันเข้านะ อยู่ที่นี่ดีแล้ว คนที่เขาอยู่ที่นั่นก็เบียดเสียดยัดเยียดกันเยอะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะเมื่อวันที่31ตุลาคมซึ่งเป็นวัน ครบรอบการเสียชีวิตคุณลุงนวมทองไพรวัน พวกเราก็ รำลึกถึงคุณลุงนวมทองไพรวันหลายคนรู้จักดีอยู่แล้วนะ คุณลุงนวมทองไพรวันท่านเสียสละชีวิต เพื่อประเทศชาติเพื่อต่อต้านการรัฐประหารตัวจริงเสียงจริง ท่านเป็นแกนนำของผมเอง แกนนำของผมเป็นแบบนี้ ทำจริงตายจริง ผมทำไม่ได้เหมือนท่าน ผมแค่ทำจริงติดคุกจริง เพราะว่าผมยังกลัวตายอยู่ครับ เพราะฉะนั้นก็เลยทำได้แค่นี้ นะ ในคืนวันที่31ตุลาคมมีนักโทษ112ได้ออกมารับอิสรภาพ1คนชื่อว่าคุณสุรภักดิ์ ภูชัยแสง ติดคุกฟรีมา1ปี2เดือน ในที่สุด ศาลท่านพิจารณาอย่างเรียบร้อยแล้วยกฟ้อง ยกฟ้องครับท่าน แล้วมึงเอาเขาไปติดคุกทำบ้าอะไรถึง1ปี2เดือนใช่ไหมครับ รู้ว่าเขาไม่มีความผิดแล้วเอาเขาไปติดคุกทำไม อายไหมเนี่ย เกิดมาเป็นตุลาการประเทศไทยเนี่ยรู้จักอายไหม คนที่ไปฟ้องร้องคุณสุรภักดิ์อายไหม ไปฟ้องเขาหาว่าผิดมาตรา112แล้วในที่สุดศาลท่านพิจารณาอย่างดีแล้วยกฟ้อง แล้วมันอะไรกันเนี่ยครับประเทศนี้นะครับ เราจะอยู่กันอย่างไร ตราบใดที่ยังมีมาตรา112อยู่ ยังต้องมีนักโทษหน้าตาดีอย่างนี้ออกมาอีก พูดแล้วอย่าหมั่นไส้นะผมพูดเยาะเย้ยพวกมันเท่านั้นเอง มันกะว่าถ้าเอาพวกมึงไปติดคุกแล้วมึงต้องออกมาเข็ด มึงต้องออกไม่กล้ามาเห่ามาหอนมึงต้องไม่กล้ามาด่าพวกมันอีก ผิดครับ มึงยิ่งจับพวกกูติดคุกมึงยิ่งโดนด่า พวกกูออกมาเท่าไหร่ด่ามึงมากเท่านั้น กูเนี่ยด่าไม่เก่งแล้วด่าน้อยที่สุด เพื่อนกูด่าเก่งกว่านี้อีก เดี๋ยวออกมาแต่ละคนเนี่ยรับฝีปากมาคมกริบ คมกริบ ออกมาทุกคนเนี่ยรับปริญญาเอกทุกคน เตรียมต้อนรับ ทุก2 เดือนจะมีนักโทษ112ต้องออกจากคุกให้ได้นี่คือโครงการของคนวันเสาร์ไม่เอาเผด็จการ แล้วคอยดูครับ นี่ออกมา3คนแล้วภายในรอบ 3-4 เดือนนี้คนแรกเมื่อวันที่10กรกฎาคม2555คุณโจกอร์ดอน เป็นคนไทยลูกครึ่งอเมริกัน อยู่อเมริกามา30ปีวันดีคืนดีอยากบินกลับบ้าน กลับมาโป๊ะโดนจับปั๊บ เรียบร้อยแล้วติดคุก ไม่รู้มันเอาปัญญาอะไรมาคิด มันจะรักจะชอบใครก็ช่างทำไมต้องจับประชาชนมาติดคุก ประชาชนติดคุกแล้วมันมีใคร ดีขึ้นไหม ประชาชนติดคุกแล้วมีใครกลัวไหม ก่อนผมจะติดคุกไม่มีใครกล้าพูดถึงเรื่องบางเรื่อง แต่ผมออกมาจากคุกแล้ว ผมกลัวที่สุดแต่พ่อแม่พี่น้องพูดกันทั้งแผ่นดิน ว่าใครสั่งฆ่าประชาชน ผมก็เพิ่งรู้นะ ว่าใครสั่งฆ่าประชาชน เห็นเขาล่ำลือกันว่าเสียงดังทั่วราชประสงค์วันนี้ขอฟังอีกทีใครสั่งฆ่าประชาชน อย่าเสียงดังมากไปนี่เราอยู่ฝั่งธน มันจะกระทบกระเทือน นะมันจะกระทบกระเทือนถึงผมจะติดคุก ไม่ใช่กระทบกระเทือนใครนะฮะเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องอย่าส่งเสียงดัง ค่อยๆพูดใหม่ใครสั่งฆ่าประชาชน นี่เบาแล้วเหรอ โอ้โห นี่ขนาดเบาแล้วเนาะ เอาละเป็นอันว่าเรารู้กัน ผมงงมากเลยมีหลายคนเนี่ยพูดหน้าติดคุกมากกว่าผมอีก แต่อาศัยว่าเป็นคนหน้าตาดี ทางการเขาก็เลยให้ทำหน้าที่ประชาชนคนรักประชาธิปไตยต่อไปการติดคุกไม่ใช่เรื่องดี ไม่สนับสนุนให้ใครไปติดคุกนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ติดคุกก็ ไร้อิสรภาพเป็นคนที่น่าสงสาร ชีวิตครอบครัวชีวิตการงานสิ้นสลายหมดเลย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าพ่อแม่พี่น้องมีโอกาสได้ไปเยี่ยมเยือนพวกเขาเหล่านั้น เรามีพี่น้องอยู่2กลุ่มกลุ่มแรกคือ นักโทษการเมืองอยู่ที่เรือนจำหลักสี่ เรือนจำชั่วคราวหลักสี่นะครับซึ่งท่านสามารถไปเยี่ยมได้ประจำ แล้วก็เรือนจำพิเศษกรุงเทพ อยู่แถว ลาดยาวหรือตรงนั้นก็เรียกว่าตรงแถวเกษตรนะครับ เรือนจำพิเศษกรุงเทพอันนี้ก็จะมีนักโทษ112อยู่ตรงนั้นแล้วก็ ฮัลโหลฮัลโหล โอ้ผมลืมไหว้พ่อตากไป ต้องทำความเคารพท่านนะครับ ปกติทุกวันที่28ธันวาคม พวกเราต้องมาไหว้พ่อตากนะครับ ผมไม่ได้มา4ปีแล้วเพราะหนี คดีไป2ปีติดคุกไปอีก2ปีวันนี้โชคดีมีบุญได้มาพบพ่อแม่พี่น้องที่นี่นะครับก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วย บางคนไม่รู้จักสุชาตินาคบางไทรเป็นใครวะ ได้ข่าวว่าจะไปร่วมชุมนุมกับเสอ้าย ผมก็เลยงงผมก็ขออนุญาตแก้ข่าวกับพ่อแม่พี่น้อง ที่นี่นะครับเนื่องจากอย่างนี้ครับเสอ้าย ตอนนั้นยังไม่ได้จัดชุมนุมนะครับวันที่28ตุลาคมประกาศไว้3ข้อครับ ว่าจะเรียกชุมนุมเพื่อล้มล้างรัฐบาล ด้วยเหตุผล3ข้อ ข้อที่1มีคนที่ทำการจาบจ้วง เบื้องสูง ข้อที่2รัฐบาลทำงานไม่มีประสิทธิภาพ ข้อที่3รัฐบาล คอร์รัปชัน3ข้อนี้ผมก็มาดูแล้วเสอ้ายเนี่ยเป็นใครมาจากไหน แกนึกสนุกอะไร อีตอนมีรัฐประหารแกไปมุดหัวอยู่ที่ไหน อีตอนที่มีคนยิงประชาชนที่สี่แยกราชประสงค์ไปอยู่ในกระโปรงใคร ทำไมเพิ่งโผล่ออกมาจาก รูเหรอพี่ ผมไม่กล้าพูดโผล่มาจากอะไรนะ โอ้คนวงเวียนใหญ่นี่สุดยอด มีคำพูดดีๆผมขอไปใช้นะ เพราะฉะนั้นก็ต้องถามเสอ้ายว่า มึงนึกสนุกอะไรขึ้นมา นี่มันเรื่องของชีวิตประชาชนอยู่ดีๆนึกสนุกอะไรขึ้นมาปลุกให้คนเนี่ยมาล้มล้างรัฐบาลของประชาชนที่เขาเลือกตั้งมา ผมสงสัย และข้อหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับผมโดยตรง เขาบอกว่าจะพูดเกี่ยวกับเรื่องมีคนจาบจ้วงสถาบันผมอยากจะไปฟังซิมันจาบจ้วงสถาบันตรงไหน มีอะไรที่ใครจะจาบจ้วง อยากจะไปฟัง ก็เลย ฝากนักข่าวไปถามเสอ้าย ว่าสุชาตินาคบางไทรเนี่ยจะขอไปฟังได้ไหม ฟังให้ดีนะครับ คำสำคัญมันอยู่ที่ว่าสุชาตินาคบางไทรขอไปฟังได้ไหม เสอ้ายตอบมากับนักข่าวว่าได้ยินดีต้อนรับคนเสื้อแดงและสุชาตินาคบางไทร ผมก็คิดว่าจะไป ยังไม่ทันถึงวันที่28ตุลาคมเลยข่าวออกมาแล้วครับท่าน ข่าวออกมาว่าอย่างไร ข่าวออกมาว่าสุชาติร่วมกับเสอ้าย ต่อต้านรัฐบาลปูอ้าวชิบหายแล้วกู เราจะไปฟังมันเฉยๆมันบอกเราไปร่วมกับมัน ทางนี้คนเสื้อแดงก็ งงเลยสิเอาละไอ้สุชาติมึงเพิ่งออกมาจากคุกใหม่ๆเขาลือว่ามึงรับจ็อบมาซะด้วยแล้วเสือกไปชุมนุมกับเสี่ยอ้ายแล้วจะมาล้มรัฐบาลของประชาชนโอ้บ้ากันเลย ผมนี่ขนาดยังไม่ไปเลยนะ เราต้องมาเล่าให้ประชาชนฟังว่าฝ่ายเขาเนี่ย เล่นทุกดอกเอาทุกเม็ด หาว่าผม ไปร่วมกับเขา จะมาล้มล้างรัฐบาลปูเท่านั้นยังไม่พอ ทำให้คนเสื้อแดงเกลียดผมละ ต่อมาก็ไปบอกกับพวกเขาอีก สุชาตินาคบางไทรจะแอบพาคนเสื้อแดงมาป่วนม็อบอ้าวชิบหายอีก ไอ้คนพวกนั้นก็มาเกลียดผมอีก ผมเลยบอกว่า แม่มันใช้ได้เลยความเร็วเนี่ยมันไม่เลือนหายไปจากประเทศไทยเลยนะนี่ขนาดเราเพิ่งออกมาจากคุกใหม่ๆนะมันเรียบร้อยเลยยัดเข้าหาเราเรียบร้อยเลย ผมก็ได้ไปปรึกษากับคนในเว็บไซต์ เพื่อนๆก็รักใคร่กันดี ก็ได้ให้ความคิดว่างั้นเราอย่าออกไปเลยเป็นการสุ่มเสี่ยงเป็นการล่อเป้า ผมก็เลยประกาศในเว็บไซต์ว่ายกเลิกการไปฟังเสอ้าย นะเสอ้ายมันก็หมดมุกไปไม่ถูกแล้วเพราะตอนแรกว่าจะมาตอนหลังก็ไม่มาก็เลยต้องขออนุญาตเวทีนี้มาอธิบายว่า สุชาตินาคบางไทรและกลุ่มคนวันเสาร์ไม่เอาเผด็จการ เราต่อสู้ร่วมกับพ่อแม่พี่น้องที่ท้องสนามหลวงมาตั้งแต่ปี 2549 เรามีปณิธานของเราไว้ว่า จะต่อต้านเผด็จการทุกชาติไป แล้วนี่ยังไม่ทันสิ้นชาติเลย ขอบพระคุณครับ ยังไม่ทันสิ้นชาติเลยมึงเสือกมาหาว่ากูไม่สู้แล้ว ผมก็เลยบอกว่าไอ้พวกนี้ไม่ศึกษาประวัติเลย ว่ากลุ่มคนวันเสาร์และสุชาตินาคบางไทรเนี่ยเขาต่อสู้มาตั้งแต่ก่อนเสอ้ายจะออกมาจากอะไรนะ นั่น ก่อนเสอ้ายออกมาจากรูอีกเพราะฉะนั้นมันต้องเข้าใจว่าคนที่เขาต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเนี่ยอยู่ตรงไหนเขาก็ต่อสู้ไม่ต้องมาใส่ร้ายป้ายสีเพราะนั้นก็ขอกราบเรียนพ่อแม่พี่น้อง ทุกท่าน ต้องเข้าใจนะครับ ว่าการ สู้รบกันทุกรูปแบบ มันหลอกเราได้เราก็หลอกมันได้ มันใช้เล่มาได้เราก็ใช้เล่ไปมันรับลวงพรางมาเราก็รับลวงพรางไป ก็คือให้มันงงๆอย่างน้อยมันก็ พะวักพะวงหน้าพะวงหลังเฮ้ยตกลงไอ้สุชาติมันจะมาหรือเปล่ามันจะพาคนมาเท่าไหร่มันก็ต้องไปตั้งรับละแทนที่มันจะมาด่ารัฐบาลมันก็มามั่วกับสุชาติก่อนละ ผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์แต่เมื่อเพื่อนฝูงทักท้วงกันหนักเข้าหนักเข้า ผมเองแม้จะเป็นคนที่เหมือนมุทะลุ แต่เมื่อเพื่อนฝูงกระทุ้งกันหนักๆก็เชื่อก็ฟังนะก็ขอขอบคุณเพื่อนฝูงที่ได้รักใคร่กลัวว่าผมจะไปกลับบ้านเก่าจะกลับไปอยู่ในเรือนจำจะไปอยู่ในฮ่องกงอีก ผมเพิ่งกลับมาจากฮ่องกงใช่ไหมฮะก็ขอขอบพระคุณเพราะนั้นก็เรียนพ่อแม่พี่น้องว่าการต่อสู้เนี่ยจะต้องทำทุกรูปแบบ และทุกเวที ถ้าผม ยังมีแรงอยู่เนี่ยผมจะขออาสามาพบพ่อแม่พี่น้อง เวทีไหนให้พูดพูดเวทีไหนไม่ให้พูดก็ร้องเพลงเวทีไหนไม่ให้ร้องเพลงก็นั่งอยู่ข้างหลังได้ คือทำได้ทุกแบบเหมือนพ่อแม่พี่น้องที่มาผมเป็นมวลชนให้กับทุกเวทีได้ไม่จำเป็นต้องแย่งซีนแย่งเวทีแย่งไมค์กับใครเลยเพราะเมื่อก่อนผมเป็นคนจัดเวทีให้คนอื่นพูด มาวันนี้เนี่ยผมเลยรู้ว่าไปที่ไหนก็จะต้อง ให้ความเข้าใจกับการจัดนะครับเพราะฉะนั้นก็กราบเรียนได้ว่าถ้ามีอะไรที่ผมจะรับใช้พ่อแม่พี่น้องได้ยินดีครับ อย่างวันนี้เนี่ยหลายคนคงไม่ทราบหรอกครับยืนขาสั่นอยู่เนี่ยเพราะผมเพิ่งพูดมา3 ชั่วโมงไม่มีหยุดเลยครับ ในงานเดี่ยวโทรโข่งครับขอขอบพระคุณครับ ไม่มีหยุดแล้วมาทำไมก็อยากมาพบพ่อแม่พี่น้องอยากมาร่วมเรียงเคียงบ่าเคียงไหลนะครับอยากมาฝากชีวิตไว้ให้ ยามจำเป็นที่เราจะต้องต่อสู้กันอีกครั้งหนึ่ง อย่างน้อย คนวงเวียนใหญ่คนฝั่งธนก็จะมีคนคนหนึ่งชื่อสุชาตินาคบางไทรร่วมต่อสู้ไปกับพ่อแม่พี่น้องด้วยได้ไหมครับ ได้ไหมครับ ขอขอบพระคุณมากเลยครับผมต้องขอฝากไว้ด้วยเพราะชีวิตนี้ ทั้งหมดที่ทำมาก็เพื่อแผ่นดินนี้ หลายคนเชิญชวนประชาชนให้ทำคุณให้แผ่นดิน ไม่รู้มันทำคุณให้แผ่นดินบ้าอะไรมันอยู่เบื้องหลังการปฏิวัติรัฐประหาร ไอ้พวกเราเนี่ยมันหาว่าเป็นพวกถอยพวกเถื่อนพวกเผาบ้านเผาเมือง แต่เรากำลังต่อสู้กับเผด็จการทุกเมื่อเชื่อวันไม่เคยหยุดหลายคนมีอายุมากแก่เฒ่าแล้วหลายคนมีภาระ หลายคนต้องหลอกลูกหลอกผัวมาว่าจะไปทำธุระปะปังที่ไหนได้มาโผล่วงเวียนใหญ่แหละ ใช่ไหมอ่านพูดแล้วถูกใจปรบมือครับ ความคิดความอ่านของประชาชนเดี๋ยวนี้ก้าวหน้ามาก ผมขอชมเชย ผมเนี่ยล้าหลังมากหลายคนเตือนบอกว่าผมไปอยู่ในคุกนานไปหน่อยเลยออกมาไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรผมก็ยอมรับเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องติชมแนะนำผมได้มีอะไรที่จะให้ผมช่วยเหลือหรือว่ารับใช้ยินดีนะครับเพราะฉะนั้นต่อไปนี้เราเป็นพี่น้องกันแล้วเราเป็นเพื่อนกันแล้ว มีอะไรผมก็จะไปกับพ่อแม่พี่น้องด้วยได้ไหมครับ ชื่นใจครับเอาละฮะ วันนี้เพลงก็ร้องไปแล้วพูดก็เยอะแล้ว ยังไม่มีใครให้ตังค์เลยเดี๋ยวผมก็ลงเลยดีกว่านะฮะ พูดเล่น ล้อเล่นล้อเล่นไม่มี สุชาตินาคบางไทรไปที่ไหนที่นั่นจะต้องมีความสุขมีรอยยิ้มมีความฮึกเหิมมี ความสามัคคีมีการร่วมไม้ร่วมมือกันเดินหน้าเพื่อประชาธิปไตย นะครับวันนี้ก็ มันคงได้เท่านี้จริงๆอะเนาะเพราะว่าพูดมา3 ชั่วโมงแล้วก็ขอจบลงดื้อๆอย่างเงี้ยขอให้พี่น้องชาววงเวียนใหญ่และฝั่งธน จงได้พบกับความสำเร็จจงได้พบกับประชาธิปไตยของประชาชน ขอให้เรากล่าวคำว่าประชาชนจงเจริญ3 ครั้งพร้อมๆกันครับเอ้าประชาชนจงเจริญประชาชนจงเจริญประชาชนจงเจริญ สวัสดีครับ อาจารย์หวาน
เดี๋ยวพี่สุชาติอย่าเพิ่งลงนะคะ เดี๋ยวช่วยกรุณา
ครับ ร้องเพลงคู่เหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อผมเตรียมร้องเพลงคู่กับอาจารย์เลย
ช่วยแก้ข่าวให้หน่อย เพราะว่าได้ข่าวว่าไปประกาศที่งานว่าปฏิญญาหน้าศาลงดพรุ่งนี้ปฏิญญาหน้าศาลมีตามปกตินะคะพี่น้องกับพี่สุชาติช่วยแก้ข่าวให้หน่อยแล้ว
ได้ครับ อ๋อ เอาเหรอครับ โอเคงั้นขออภัยด้วยคืออย่างนี้ครับตอนแรกอาจารย์หวานบอกว่าจะมีการ
รับขวัญเพื่อนกลับสู่เสรีเพื่อน112 กลับสู่เสรีนะคะ
รับขวัญ ครับ แล้วพอดีอาจารย์ก็มาโพสต์อีกทีว่ามีอะไรนะ
เปลี่ยนแปลงค่ะพอดีว่าทางครอบครัวขอร้องให้กลับต่างจังหวัดนะคะ
เปลี่ยนแปลงนิดน้อย อ๋อแล้วตอนนี้เป็นยังไงครับ
คุณสุรพัฒน์ก็เลยจำเป็นต้องกลับไปอยู่กับครอบครัวก่อนถึงแม้ว่าจริงๆแล้วบอกว่าฝากมาบอกนะคะว่าคิดถึงพี่น้องประชาชนมากๆอยากจะมาพบกับพวกเราที่หน้าศาลนะคะก็เลยต้องขอเลื่อนการรับขวัญแต่ว่ากิจกรรมเสวนาบาทวิถีของเรา
อืม ครับ ครับ อืม
เหมือนเดิมค่ะ
อ๋อครับงั้นก็แก้ข่าวด้วยนะครับ
เที่ยงถึง 4 โมงเย็น
อย่างนั้นพรุ่งนี้เที่ยงถึง 4 โมงเย็นปฏิญญาหน้าศาลยังมีเหมือนเดิม
ค่ะ
นะครับก็ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ
ค่ะ
ครับขอบพระคุณมากนะครับครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับคุณสุชาตินาคบางไทรนะคะ ก็ ระวังตัวหน่อยนะพี่ ถ้าเข้าคุกรอบสองนี่มันมีโอกาสลิบหลี่เหลือเกินนะคะยังไง